สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎช่วง 16-31 ธันวาคม 2566 มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปซะทุกท่านก็ต้องขออภัยล่วงหน้ามากๆนะคะ ช่วงนี้ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ ก็ยังมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ในเรื่องของความรักชาวกรกฎก็ คนโสดอาจจะมีโอกาสนะคะ อาจจะมีโอกาสได้พบรักนะคะ ทีนี้มาดูกันนะว่าชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้าง 15 วันสั้นๆนะคะ คู่รักครอบครัวนะคะ ช่วงนี้เลยค่ะ มีโครงการมีความคิดนะคะ อยู่ในช่วงของการที่กำลังตัดสินใจ ว่าเราอยากจะขยับขยายธุรกิจเราดีไหม หรือเรากำลังอยากจะมีงานทางเลือกดีไหม เป็นการตัดสินใจร่วม เป็นการทำร่วม หรือเป็นการที่คุณทำมาแล้ว คุณก็คาดหวังว่าสิ่งที่คุณทำนั้นน่ะมันจะเจริญเติบโต มันจะมีความก้าวหน้า มันจะหวังผลได้นะคะ ช่วงนี้ชาวกรกฎมีโอกาสมากๆนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้า มีความโดดเด่นมากๆนะคะ คู่รักครอบครัวนะคะ มันมีการขยายผลด้วยนะคะ หรือในบางเคสค่ะ ในบางเคสของชาวกรกฎก็อยู่ในช่วงของปัญหาที่คุณจะต้องตัดสินใจ อยากจะเปลี่ยนแปลงงานได้นะคะ เพราะบางท่านเนี่ยทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงงานนะคะ แต่เขาก็ฟ้องมาแล้วว่า มีโอกาสแล้วเกิดขึ้นมากับท่าน เพียงแต่ในบางท่านเท่านั้นเองที่ว่ายังโลเลนะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ หรืออารมณ์เหมือนกันรักพี่เสียดายน้องก็มีนะคะ ส่วนในบางเคสค่ะ อาชีพค้าขาย อาชีพอิสระทั่วไปจะโดดเด่นมากๆนะคะ จะโดดเด่นมากๆ หรืออาชีพใดๆก็ตามที่เป็นงานส่วนตัวแบบต้องใช้พรสวรรค์ ต้องครีเอทีฟ ต้อง present ผลงานนู่นนี่นั่น ก็จะโดดเด่นเช่นกัน สายสาขาสายอาชีพนะคะ ใครที่ อยากจะเรียกว่าอยากจะมีงานทางเลือกใหม่ๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณที่คุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงงานทางเลือกใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของ ชาวกรกฎนะคะ ชาวกรกฎในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยดาว ภพนะคะ ดาวภพการงานเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งปุตตะด้วยนะคะ ก็หมายถึงว่าคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเริ่มอะไรใหม่ๆละนะคะ งานที่3 งานที่4นะคะ หรือมีโครงการความคิดได้นะคะของชาวกรกฎ ส่วน กรกฎมีอะไรในบ้านบ้าง ช่วงนี้ชาวกรกฎอยากจะเซฟเงินไหม หรือมีโครงการอยากจะตั้งใจ เดินทางวันหยุดยาวหรือเปล่านะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าช่วงนี้วันหยุดยาวชาวกรกฎมีแผนการไว้ในใจอยู่แล้วนะคะช่วงวันหยุดยาวเดินทางสายบุญได้นะคะหรือเดินทางไกลได้ต่างประเทศได้อารมณ์ประมาณแบบนั้นต่างจังหวัดก็ได้นะคะในช่วงวันหยุดยาวก็เป็นช่วงของการเดินทางที่ก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะการเดินทางก็สวัสดิภาพดีปลอดภัยดีมีความสุขดีนะคะในเรื่องของการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะของชาวกรกฎ เด่นในเรื่องของอะไรอีก บางท่านต้องการจะเซฟเงิน นะคะ บางท่าน คือต้องการวางแผนการเงินดีกว่าอย่าเรียกว่าเซฟเงินต้องการวางแผนการเงินในช่วงวันหยุดยาวนะคะเพราะบางท่านวันหยุดยาวก็ขาดรายได้อย่างเงี้ยนะคะคุณก็ต้องการเซฟเงินด้วยแหละเพราะว่าพอหลังจากวันหยุดยาวมาละ คุณก็อาจจะกลัวว่า เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังอารมณ์ประมาณแบบนั้นได้นะคะของชาวกรกฎเด่นๆเลยก็คือชาวกรกฎค่ะมีโอกาสมากๆที่อยากจะมีทรัพย์สินใหม่นะคะหรือมีโอกาสมากๆเตรียมการขยายบ้านได้นะคะปลูกบ้านเพิ่มได้อารมณ์ประมาณนั้นหรือหมายถึงการขยายธุรกิจกิจการการงานนะคะช่วงนี้การเงินการทองของชาวกรกฎก็ถือว่าโดดเด่นแต่ถ้าท่านใดมีลูกหนี้ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าใจจดใจจ่อนะคะใจจดใจจ่อว่าทำไมหนี้ไม่คืนสักทีนึงนะคะเดี๋ยวมันจะหยุดแล้วเราอยากจะใช้เงินบ้างอารมณ์ประมาณแบบนั้นก็ต้องมีการทวงถามค่ะนะคะเพราะมองเห็นว่าชาวกรกฎต้องทวงถามแล้วเพราะคุณอาจจะรู้สึกว่า ถึงเวลาของเราที่เราต้องใช้เงินน่ะนะคะแล้วก็ถ้าเขายังไม่ทวงถ้าเขายังไม่คืนเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะ เรียกว่า เที่ยวก็มีความสุขหยุดยาวก็มีความสุขอีกอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะมัวแต่ภาวะผวังมัวแต่กังวล กรกฎช่วงนี้อาจจะมีโชคนะคะชาวกรกฎ โชคมานะคะ ดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยเป็นเกษตราธิบดีด้วยช่วงนี้ชาวกรกฎอาจจะมีโชคโดดเด่นมากๆเลยชาวกรกฎใครที่เตรียมการเตรียมวางแผนรอจังหวะรอเวลากำลังคิดละว่าเอ๊ะปีหน้าฟ้าใหม่อยากจะมีบุตรอยากจะมีน้องคุณจะมีโอกาสมากๆในเรื่องของการมีบุตรหรือช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนก็ได้สำหรับบางท่านที่บางคนนะ มีเคสลักษณะที่ว่าเอ๊ะทำไมตัวเองช่วงนี้สวิงแปลกๆช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนแปลกๆช่วงนี้เอ๊ะทำไมเรามีอะไรแปลกๆไปในตัวเองนะคะโดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้หญิงนะส่วนท่านถ้าท่านเป็นผู้ชายท่านก็สังเกต คู่ของคุณดูนะคะสังเกตคู่ดู เผลอๆไอ้สิ่งที่คุณคิดอะเอ๊ะเอ๊ะในใจน่ะอยู่ดีๆใครที่อยากจะได้น้องอะอยู่ดีน้องมาแล้วนะคะอยู่ดีๆน้องมาแล้วบุตรมาแล้วก็ได้ด้วยนะคะตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นข่าวน่ายินดีถ้าใครรู้สึกว่าแปลกเปลี่ยนไปนะคะแปลกเปลี่ยนไปอยู่ดีบุตรมาแบบไม่ตั้งใจอารมณ์ประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นความโชคดีหรือบางท่านตั้งใจก็ได้นะคะบางท่านตั้งใจหรือบางท่านเนี่ยแค่คาดหวังว่า ปีหน้าเราต้อง เราต้องมีลูกได้แล้วนะบางคนก็ยังคิดแบบนี้อยู่นะคะส่วนที่ใครมีบุตรมีบริวารมีลูกแล้วนะคะช่วงนี้ ก็เรียกว่า เป็นช่วง ดูช่วงเปลี่ยนวัยของเขาดีกว่าดูช่วงของการเปลี่ยนแปลงวัยของเขานะคะก็บางท่านลูกอยู่ในวัยเจริญเติบโตเนี้ยก็อาจจะหมายถึงฮอร์โมนเขาอาจจะเปลี่ยนหรือ อารมณ์เขาอาจจะเปลี่ยนอันนั้นเราก็ ตัวเองอะค่ะนะคะตัวตนของคุณเนี่ยคุณเป็นครอบครัวอยู่แล้วอะคุณก็เรียกว่า ต้องเข้าหาเด็กอยู่แล้วนะคะต้องเข้าหาเด็ก ทีนี้ค่ะมาดูกันนะคะว่าในตำแหน่งของคนที่มีประเด็นจะเป็นยังไงบ้างตำแหน่งของคนที่มีประเด็นในหลายๆท่านในบางท่านกำลังคิดสับสนกับตัวเองนะคะเพราะบางท่านห่างๆเหินๆนะบางท่านเกิดปัญหา ช่วงนี้ไม่เข้าใจกันไม่ลงรอยกันนะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้และในบางเคสนะคะชาวกรกฎบางท่านเนี่ยก็เกิดปัญหาห่างเหินจริงๆนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือน ปัตตนินะคะดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ภพมรณะด้วยก็บางท่านก็ต้องห่างเหินจริงๆนะคะการห่างเหินตรงนี้คุณอาจจะต้องมาคิดทบทวนแล้วว่า อนาคต คุณจะเป็นอย่างไรปีหน้าคุณจะเป็นยังไงปีหน้าคุณจะเริ่มต้นใช้ชีวิตแบบไหนอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะของชาวกรกฎและในบางเคสอะช่วงนี้นะคะก็เหมือนกับว่า ถ้าจะถามว่ามีผู้คนเข้ามาไหมก็มีแต่คุณรู้สึกว่าคุณก็ยังไม่อยากจะเปิดใจเลยเพราะใจยังตัดเยื่อใยกับอดีตไม่ได้นะคะตัดเยื่อใยกับอดีตไม่ได้บางคนก็ไปส่องคนเนี่ยกิ๊กไปส่องแฟนคุณอีกนะคะที่มีปัญหามาเนี่ยไปส่องเขาอีกนะคะก็เรียกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใจของคุณช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของปรับโหมดอารมณ์นะคะเป็นการปรับโหมดอารมณ์เพื่อคิดให้ได้ว่าปีหน้าถ้าเราต้องอยู่คนเดียวเราต้องอยู่คนเดียวให้ชินเราอยู่คนเดียวเราต้องไปโฟกัสเรื่องอะไรหรือเราอยู่คนเดียวเรามีโอกาสทางเลือกใหม่ไหมบางคนก็เป็นแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะมาดูค่ะว่า เขาคนนั้นของชาวกรกฎจะเป็นไงบ้างนะคะ กรกฎคนที่ห่างแล้วแล้วยังตัดใจไม่ลงอ่ะ ตำแหน่งตัวเขาเองอะค่ะเขามีทางเลือกใหม่แล้วนะเขามีเส้นทางเดินของเขาแล้วนะคะตรงนี้นะ แล้วก็ทางเลือกใหม่แล้วก็เส้นทางเดินของเขา เขารู้สึกว่ามันเหมือนกับไปได้สวยอะมันเหมือนกับว่าเอ้ยมันดีขึ้นดีวันดีคืนหรือชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะนี่คือทางเลือกใหม่ของเขานะคะสำหรับคนที่ห่างมาแล้วนะ ส่วนในบางเคสเนี่ย นะคะในบางเคสที่ เรียกว่า ลุ่มๆดอนๆห่างๆเหินๆนะคะตัดก็ตัดกันไม่ลงตัดแล้วเหมือนกับว่ายังตัดกันไม่ขาดอารมณ์ประมาณนี้คู่ยื้ออย่างเงี้ยนะคะก็มองว่าตอนนี้เขามีการเรามองว่าตอนนี้ใจของเขาอะ ใจเขาโอนเอียงนะคะโอนเอียงในสถานะคนใหม่แล้วล่ะนะคะเพราะเขารู้สึกว่า ตัวเองอะอิสระไปแล้วนะคะเขารู้สึกว่าตัวเองสามารถทำอะไรก็ได้นะคะพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำเพราะเขาอิสระไปแล้วเขาอาจจะกำลังอยากจะเรียนรู้คนอื่นก็ได้นะคะตรงนี้หรือหมายถึงอะไรหมายถึงว่าตัวเขาเองนี่แหละค่ะใจไปอยู่ที่คนอื่นนะคะใจไปอยู่ที่คนอื่นเรียบร้อยแล้วกำลังพูดคุยกัน นะคะเรียนรู้ใจกันอารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะนะคะโดยที่สนใจไหมว่าคุณจะติดต่อสื่อสารหรือโดยที่สนใจไหมว่าคุณจะเป็นอะไรเขาไม่รับรู้ค่ะเขาไม่ได้สนใจตรงนี้เขาสนใจแต่เขาอยากจะไปเรียนรู้คนอื่นเขาสนใจในลักษณะว่าเขาก็อยากจะไปเริ่มต้นกับคนอื่นนะคะตรงนี้นะ มาดูความในใจของกรกฎค่ะจะเป็นยังไงบ้าง ความในใจของกรกฎค่ะ15วันสั้นๆเองค่ะ โค้งสุดท้ายของปีแล้วนะคะ15วันสุดท้ายของปีแล้วค่ะโอ้เขาฟ้องมาว่า ปรารถนามากเลยกับความรักครั้งนี้ที่มันจะ เรียกว่า มันจะดีขึ้นนะคะเรามองว่าคุณปรารถนาความรัก ครั้งนี้ที่มันจะชัดเจนขึ้นแล้วก็ดีขึ้นและก้าวหน้าขึ้นแต่สุดท้ายท้ายสุดสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยคุณต้องกลับมาคิดทบทวนแล้วว่าถ้าความรักมันยังวนลูปเดิมถ้าความรัก มันเป็นแบบนี้นะคะคุณต้องคิดด้วยเหตุและผลของคุณทบทวนด้วยเหตุและผลของคุณนะคะว่าคุณเนี่ย จะเป็นอย่างไรหรือตรงนี้จะเสียเวลาต่อไหม และท่านที่จบแล้วเราก็มองว่าคุณกำลังคิดหาเหตุผลกับตัวเองแล้วล่ะว่าในเมื่อความรักตรงเนี้ยมันไม่สามารถเป็นคู่ครองกันหรือไม่สามารถเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่สามารถอยู่กินกัน เราทำไมไม่เลือกให้ตัวเองอิสระล่ะเราทำไมไม่เลือกให้ตัวเองแบบว่า รู้จักเริ่มต้นใหม่ล่ะ หรือเราลองคุยกับคนอื่นเป็นทางเลือกใหม่ดูล่ะประสบการณ์ใหม่ๆดูล่ะนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของชาวกรกฎนะคะแล้วเราก็มองว่าจริงๆอ่ะบอกแล้วว่าคุณมีคนหนึ่งเข้ามาคุยนะแต่ตัวเองอ่ะ เรียกว่ายังไงอ่ะตัวเองยังไปนึกถึง ยังไม่ได้ปล่อยคนในอดีตอ่ะ นะคะยังไม่ได้ปล่อยคนในอดีตไปไหนเลยทั้งที่รู้ว่า ด้วยเหตุและผลต่างๆที่คุณชักแม่น้ำตั้งห้ามาเนี่ย ยังไงเสียตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรที่บ่งบอกที่ว่าจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าเขาจะติดต่อมาหรือเขาจะทักทายหาคุณหรือเขาจะคืนดีกับคุณนะคะนี่คือความในใจของชาวกรกฎส่วนบางท่าน ปล่อยวางได้แล้วนะเท่าที่เห็นเนี่ยบางท่านกำลังจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงนะคะบางท่านกำลังจะแบบว่าฉันก็เข้าสู่โหมดใหม่แล้วล่ะฉันจบก็คือจบการเริ่มต้นใหม่ทุกคนต้องเริ่มมานับหนึ่งใหม่อารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะการนับหนึ่งใหม่คนเราอาจจะยังไม่คาดหวังไปไหนแต่คุณก็ยังมีคนเข้ามาคุยนะคะมีคนเข้ามาคุยค่ะนะคะตรงนี้แล้วจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันก็ยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนี่นานะคะเป็นการเริ่มต้นคุยนะคะโดยที่ไม่คาดหวังแต่ก็ยังดูไปคุยไปอารมณ์ประมาณแบบนั้นนี่คือ2ประเด็น3ประเด็นเลยนะคะของชาวกรกฎมาดูค่ะฝั่งเขา เป็นยังไงบ้าง โอ้2รอบเลยไพ่ที่เขาขึ้นมาให้เพราะว่าเขาขึ้นมาว่าเขาคาดหวังมากกับความรักตรงนี้ตรงที่เขาเป็นอยู่คือตรงนี้กับคนอื่นเขาคาดหวังว่ามันจะมีการพัฒนาการเขาคาดหวังว่ามันจะชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นรู้สึกว่าเขาคาดหวังกับคนที่เขาไปคุยเนี่ย เรียกว่า เอาง่ายๆนะคนคนนั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่ perfect คนนึงแหละนะหน้าที่การงานการเงินอย่างนี้หรือเขาคาดหวังว่าคนคนนั้นอาจจะต้องเป็นตัวจริงเสียงจริงของเขานะคะในอนาคตนะคะมันมีการเรามองว่ามันเป็นทั้งรักทั้งลุ่มหลงเลยแหละนะคะตรงนี้กับคนที่เขาคาดหวังนะคะ คือทางเลือกของเขานั่นเอง ทางเลือกใหม่ โดยที่ใจของเขาถ้าถามว่าใจของเขาเขานึกอะไรกับคุณเขาจะสื่ออะไรกับคุณเขาก็ฟ้องมาแล้วว่าใจของเขาเขาเลือกที่จะปล่อยวางเรื่องราวเกี่ยวข้องกับคุณแล้วเพราะเขากำลังจะมีทางเลือกอื่นอยู่นะ ปล่อยวางแล้วค่ะนะคะคือ ตัดแล้วตัดเลยจบแล้วจบเลยกำลังมีทางเลือกอื่นอยู่นะคะ แนวโน้มค่ะสุดท้ายที่สุดความรักถ้ามันมีปัญหามากนักถ้าปัญหาความรักมันเข้ากันไม่ได้และความรักที่คุณเหนื่อยพยายามมาสุดท้ายท้ายสุดเขาฟ้องมาว่าแนวโน้มอนาคตของคุณเนี่ยคุณก็ต้องเลือกมองอนาคตบ้างแล้วให้กับตัวเองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณนะคะต้องเตรียมการวางแผนหรือมองอนาคตเพื่อตัวเองต้องคิดว่าตัวเองจะทำยังไงก็ได้ให้อยู่ให้ได้อยู่ให้ชินนะคะต้องคิดว่าตัวเอง อยู่คนเดียวก็มีความสุขได้สามารถหาความสุขได้นั่นคือแนวโน้มของคุณทีนี้มาดูแนวโน้มฝั่งเขาค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างแนวโน้มฝั่งเขาคนนั้นของกรกฎนะ คนโสดรอแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โห พยายามมากเลยกับความหวังของเขาพยายามมากเลยว่าความรักของเขากับคนอื่นจะไปกลายเป็นจริงแล้วเขาคิดว่ากับคนอื่นคนนั้นที่เขาไปเลือกรักนะคะเหมาะสมแล้วก็คู่ควรแต่ถ้าระหว่างคุณกับเขาแนวโน้มอนาคตอันใกล้นี้หรือแนวโน้มอนาคตอันไกลก็ตามเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเป็นเรื่องราวของการสิ้นสุดนะคะเป็นเรื่องราวของการสิ้นสุดในเรื่องของความรักโดยที่เขาใช้เหตุผลของตัวเองก็ได้นะคะหรือโดยที่เขาคิดว่าระหว่างเขากับคุณมันน่าจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาสามารถมีทางเลือกอื่นค่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วสิ่งที่เขาหวังสิ่งที่เขามุ่งหวังคืออนาคตความหวังใหม่คือทางเลือกใหม่คือชีวิตใหม่หรือการพัฒนาการกับความรักที่เขาเลือกนะคะนี่คือ การเปลี่ยนแปลงนะคะเรามองว่าการเปลี่ยนแปลงถามว่าเขามานั่งสนใจอะไรคุณไหมล่ะเขาไม่ได้คิดว่าเขาสนใจ นะคะเรามองว่าเขาก็ไม่ได้มาเป็นทุกข์เป็นร้อนนะก็คนกำลังจะไปได้ดีกับทางเลือกอื่นน่ะเพราะเขาคิดว่าระหว่างเขากับคุณเนี่ย มันเอาง่ายๆอ่ะคนเราคบกันนานๆอ่ะแล้วพอมันมีปัญหามากมายอย่างมากมายปัญหาอะไรก็ได้ระหว่างคุณกับเขาเข้ากันไม่ได้นู่นนี่นั่นนะเขาก็คิดสิว่าเขาก็มีโอกาสไหมล่ะเลือกใครสักคนหนึ่ง นะที่เหมาะสมกับเขาที่คู่ควรกับเขาไพ่เหมาะสมไพ่คู่ควรก็ขึ้นมาตั้ง 2-3 ใบ นะทางเลือกอื่นมากกว่าอารมณ์ประมาณนั้นหรือต่อให้แม้ว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมไม่รู้แหละนะคะแต่เขารักไปแต่เขาหลงไปแล้วอะนะคะตรงนี้มันขึ้นมาให้ว่าเขาหลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะหรือในบางเคสที่กำลังตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาดนะคะคือเลิกแล้วยังต้องมีอะไรที่มันพัวพันกันก็แน่นอนค่ะนะคะคุณกับเขามันอาจจะมีอะไรที่พัวพันกันในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานหรือผลประโยชน์อะไรใดๆก็แล้วแต่ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าก็แค่รอจังหวะเวลารอจังหวะเวลาที่ต้องเคลียร์นะคะ มาดูค่ะ บทสรุป กรกฎเป็นยังไง กรกฎรู้สึกว่าจะมีโชคแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักสุดท้ายท้ายสุดอะไรใดๆก็แล้วแต่นะที่คุณเคยคาดคิดเคยคาดหวังจะชัดเจนจะอยู่ด้วยกัน จะครองรักกันจะอยู่กินกันเป็น สามีภรรยาหรือครอบครัวอะไรใดๆก็แล้วแต่สิ่งที่คุณคาดหวังสุดท้ายท้ายสุดมันเหมือนกับว่าคนไร้จุดหมายมันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังแล้วว่ามันไร้จุดหมายไปละถึงเวลาแล้วสักทีหนึ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงละถึงเวลาสักทีนึงละโชคชะตานำพาลิขิตให้คุณได้เริ่มโอกาสใหม่ๆละนะคะโอกาสใหม่ๆไม่แน่นะคะโอกาสใหม่ๆเขาก็ฟ้องมาว่า คุณก็อาจจะได้พบใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณมีความสุขแบบยั่งยืนความสุขที่แท้จริงนะคะไม่ใช่ความสุขแบบมีผลประโยชน์ส่วนเขานะคะไม่คุณก็เขาอะนะคะก็ต้องมีกันว่าปล่อยกันไปนะคะให้อิสระเสรีต่อกันนะคะตรงนี้ถึงแม้ว่ายังรักก็ต้องปลดปล่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูชาวโสดค่ะ อารมณ์ของชาวโสดนะคะ เป็นยังไงบ้าง มาแล้วค่ะชาวโสดกรกฎ โค้งสุดท้ายปีค่ะกรกฎจะมีความสุขไหมกรกฎทำไมไม่มีความสุขเลยอ่ะ เรามองว่ากรกฎเจออะไรมาเนี่ย นะคะ โอ้คุณอาจจะเจอความรักที่มันไม่โอเคสำหรับคุณนะอาจจะเจอความรักที่เป็น เรามองว่าความรักที่มันมีปัญหาเกิดเรื่องไปแล้วอะนะคะเกิดเรื่องไปแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า บางครั้งบางคราวคุณเหงา บางครั้งบางคราวก็เศร้านะคะและในบางเคสนี่คือบางเคสเท่านั้นนะ บางเคสระวังเป็นซึมเศร้านะคะ ต้องเอาตัวเองออกมาให้ได้นะ ไปเที่ยวได้ไปมีคุยกับคนอื่นได้นะคะโซเชียลอะไรมีเยอะแยะมากมายเราเข้าไปดูไปนู่นไปนี่ไปนั่นสร้างเขาเรียกว่าเป็นการบิ้วอารมณ์ก็ได้หรือสร้างอารมณ์ให้กับตัวเองก็ได้นะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองเศร้าแบบนี้นะคะของชาวกรกฎส่วนกรกฎค่ะบางคนที่เหงาแล้ว แต่ไม่เศร้าแล้วเหงาแต่ไม่เศร้านะคะอยู่คนเดียวรอว่าจะวันเวลาวันใดวันหนึ่งจะมีใครสักคนหนึ่งที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณเข้ามาในชีวิตเนี่ยตอนนี้คุณก็กำลังจะมีแล้วนะคะแต่การจะมีตรงนี้เขาก็อาจจะบอกว่า มันอาจจะไม่ได้รวดเร็วนะแต่มันมีแน่นอนค่ะหรือตอนนี้คุณมีคนคุยแล้วก็ได้ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะปลดปล่อยทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณปล่อยวางกับเรื่องราวในอดีตขึ้นมาได้บ้างนะคะเป็นการคุยที่คุณรู้สึกว่าสบายใจดีขึ้น happy นะคะยังไม่มีอะไรชัดเจนก็ตามแต่จะมีความสบายใจในการคุยหรือหมายถึงคุณอาจจะสบายใจกับชีวิตความเป็นอยู่ของคุณปัจจุบันแล้วก็ได้นะคะที่สามารถลืมอดีตได้แล้วก็สามารถที่จะมีการคุยกับคนนู้นคนนี้นะเติมเต็มความสุขของตัวเองค่ะนะคะเติมเต็มความสุขของตัวเองเขาฟ้องมาว่ากรกฎช่วงนี้ใครยังไม่มีเดี๋ยวคุณจะมีแต่อาจจะยังไม่ได้รวดเร็วนะอาจจะไม่ได้มาแบบปุบปับรวดเร็วทันด่วนนะคะแต่จะมีคนเข้ามาให้คุณได้คุยค่ะเป็นมิตรภาพใหม่ๆนะซึ่งบ่งบอกได้ว่ามิตรภาพครั้งใหม่ตรงนี้นะคะมันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าบางครั้งบางคราวเราก็ต้องคิดเรื่องของความรักด้วยเหตุและผลรักอย่างเดียวกินไม่ได้อารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะมีค่ะมีตัวเลือกเข้ามาให้ในชีวิตของคุณนะคะบางท่านไม่ได้มีเข้ามาคนเดียวด้วยบางท่านก็แบบว่าสไตล์ตัวเองบริหารเสน่ห์ด้วยนะคะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ friendly หรือเป็นคนที่เข้าสังคมง่ายอ่ะก็อยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาชอบพอคุณนะคะตรงนี้มันมองเห็นว่ามีคนเข้ามาชอบพอคุณแต่ใดๆก็แล้วแต่ความรักของกรกฎรู้สึกว่ากรกฎเนี่ย คุณเลือกอะนะคะคุณเลือกความรักของคุณมันต้องควบคู่ไปกับหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ว่ามันต้องเหมาะสมแล้วก็คู่ควรต่อกันด้วยนะคะตรงนี้ มาดูกันค่ะเขาคนนั้นของกรกฎนะคะเรามองว่าคุณน่ะ เขาเนี่ย อุ้ยมาให้ใจเลยอะ มาให้ใจด้วยหลงด้วยนะคะ บางคนไปเที่ยว ใกล้ๆก็ได้ไปเที่ยวไหนก็ได้แล้วก็เจอยังได้เลยบางคนมีรักผ่านแอปก็ได้ นะคะตรงนี้แต่บ่งบอกได้ว่าคนที่เขาเข้ามาคุยกับคุณอ่ะเขาคาดหวังกับคุณนะ คะเขาคาดหวังนะคะคาดหวังว่ามันจะมีการวิวัฒนาการอะไรก็แล้วแต่ในอนาคตวันข้างหน้าหรือเขารู้สึกว่าเขาคุยกับคุณแล้วทำไมมันเข้ากันได้ดีทำไมมันถูกจริตต่อกันคลิกกันนะคะก็คาดหวังว่าอนาคตวันข้างหน้ามันจะมีความสุขหรือมันจะชัดเจนมากกว่านี้แต่ณวันนี้ ใครที่มีคนเข้ามาคุยก็อาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ไปถึงไหนแต่เขาคาดหวังนะคะแต่เขาคาดหวัง มาดูค่ะบทสรุปนะคะ ชาวโสด บางท่านก็คิดว่าตัวเองก็อยู่ได้ ถ้าความรักตรงนี้มันหาไม่มี หมายว่าหาไม่เจอคนที่เหมาะสมกับคุณจริงๆคนที่ perfect สำหรับคุณจริงๆคุณก็รู้สึกว่าคุณก็อยู่ได้นะคะคุณก็รู้สึกว่า อยู่ได้อะความอยู่ได้ของคุณคุณมีความสตรองในตัวเองอยู่แล้วอะนะคะและบางเคสก็มีคนเข้ามาคุณรู้สึกว่าคุณก็มีเพื่อนมีสังคมนู่นนี่นั่นแค่นี้คุณก็มีความสุขก็มีแต่ในบางเคสนะคะบางเคสตรงที่ว่ามีคนเข้ามาจีบเนี่ยอารมณ์อาการของคุณคุณก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสบายสบายมากชิลๆมากอยู่ได้คุยได้ไปเรื่อยๆดูอาการกันไปเรื่อยๆดูพฤตินัยกันไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้นะกรกฎ มีคนโปรไฟล์ดีไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ รู้สึกว่าโปรไฟล์ดีนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ มองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งใหม่การเริ่มต้นใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับกรกฎนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับกรกฎทางนี้ทางนั้นแต่เรามองว่ากรกฎเนี่ยเป็นช่วงของจังหวะแบบว่ามันยังไม่เสถียรซะทีเดียวก็ได้หรือมันยังไม่ได้ว่าคืบหน้าอะไรมากมายซะทีเดียวก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของการคุยกันแบบสบายใจคุยกันไปเรื่อยๆคุยกันแบบว่า ก็ดูอนาคตนะคะก็ดูอนาคตอารมณ์ประมาณนั้นที่สำคัญเลยค่ะกรกฎเขาฟ้องมาว่าที่ มันยังไปไหนไม่ได้ไกลเพราะคุณมีอดีตตำใจคุณอยู่นะคะมีอดีตตำใจคุณอยู่เท่านั้นเองบางครั้งเราไม่ได้ไปเศร้ากับอดีตแต่มันมีอดีตเป็นแผลใจอะนะคะ แต่บางคนก็เศร้าด้วยนะเศร้าเหงาด้วยแหละ ความรักครั้งใหม่มาแล้วค่ะ ความรักครั้งใหม่เขาฟ้องมาว่าให้คุณลองเปลี่ยนแปลงความคิดคุณดูนะปลดปล่อยเรื่องเก่าๆดูนะ คะ คือเรียกว่าอะไรดีอะ ลืมให้ได้นะคะลืมให้ได้เปลี่ยนแปลงความคิดสมัย ปรับปรุงตัวเองใหม่ ออกมาแต่งหล่อออกมาแต่งสวยนะคะความรักครั้งใหม่เนี่ยเข้ามาแต่ในบางเคสเท่านั้นเองที่รู้สึกว่าฉันเปลี่ยนแปลงไปฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองดีกว่าฉันอยากจะชินกับการอยู่คนเดียวให้มันสุดๆนะคะให้มันสุดๆอารมณ์ประมาณแบบนั้นเพราะคุณอาจจะเจ็บกับความรักมาจริงๆนะหรือบางคนมีเป้าหมายชีวิตค่ะตอนนี้ความรัก ยังไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานมุ่งแต่เงินนั่นเขาเรียกว่าเป้าหมายชีวิตนะเป้าหมายคือสิ่งสำคัญความรวยคือสิ่งสำคัญนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ฟ้องมาว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่กำลังจะก่อตัวขึ้นกับชาวกรกฎแล้วทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะอะไรก็ตามที่มันจบสิ้นไปแล้ววันเวลาวันนี้มันเป็นเวลาของคุณละมันเป็นเวลาที่คุณจะเริ่มมีความสุขได้แล้วนะคะให้ลบ เรียกว่า พอละอดีตจบละนะคะ หนังสือเล่มเก่าไปปิดมันซะนะคะลองเปิดตำราเล่มใหม่ดูนะคะความรักดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกันให้ปล่อยวางค่ะอะไรที่ทำให้เราเป็นทุกข์ให้เราปล่อยวางนะคะแล้วให้เราคิดว่าชีวิตของเรามันมีโอกาสพลิกฟื้นชีวิตของเรามันมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะนี่ก็คือเรื่องราวของกรกฎ15 วันสั้นๆนะคะก็สุดท้ายท้ายสุด ก็ขออวยพรชาวกรกฎทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขความก้าวหน้าความเจริญนะคะ ในปีหน้าฟ้าใหม่ปี 2567 นะคะปีหน้าก็น่าจะเป็น ปีดีของชาวกรกฎนะคะ เพราะว่า เรียกว่าดาวพฤหัสเนี่ย มาอยู่ในภพลาภะด้วยนะคะภพลาภะแล้วก็เล็งอะไรเล็งปุตตะด้วย นะคะคุณจะมีโชคการเปลี่ยนแปลงคุณจะมีโชคการเริ่มใหม่คุณจะมีโชคอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคะงานนะคะทั้งเงินด้วยเงินมีโชคด้วยเช่นกันนะคะเงินจะมีโชคมากๆเลยนะคะก็ เรียกว่าเป็นปีทองของกรกฎปีหนึ่งเลยแหละนะคะคลิปนี้ของชาวกรกฎก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมากๆขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ FC ที่ติดตามกันนะคะ FC ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ แม้แต่กระทั่งว่า FC ที่มีน้ำใจไมตรีจิตที่ กดปุ่ม Super Thanks ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขในปีใหม่ปีหน้าฟ้าใหม่รับทรัพย์รับเงินจับเงินล้านเงินก้อนโตนะคะ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ